รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีลักษณะพิเศษคือ มีด้านทั้งสี่ด้านยาวเท่ากันทุกด้าน และยังมีมุมทั้งสี่มุมเป็นมุมฉากหรือ 90 องศา นอกจากนี้เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีความยาวเท่ากันและตัดกันเป็นมุมฉาก ด้านตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะขนานกันเสมอ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน โดยมีมุมทั้งสี่มุมเป็นมุมฉากเช่นเดียวกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีความยาวเท่ากัน และด้านตรงข้ามจะขนานกันเสมอ ความแตกต่างที่สำคัญคือด้านทั้งสี่ด้านไม่จำเป็นต้องยาวเท่ากัน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีลักษณะสำคัญคือ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะขนานกัน และมีความยาวเท่ากัน มุมที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดเท่ากัน และเส้นทแยงมุมจะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานไม่จำเป็นต้องมีมุมฉาก หรือด้านทั้งสี่ด้านเท่ากัน รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีลักษณะพิเศษคือ มีด้านทั้งสี่ด้านยาวเท่ากันเหมือนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่มุมไม่เป็นมุมฉาก โดยมุมที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดเท่ากัน เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะตั้งฉากกัน และด้านตรงข้ามจะขนานกันเสมอ รูปสี่เหลี่ยมคางหมู มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากรูปสี่เหลี่ยมชนิดอื่นคือ มีด้านที่ขนานกันเพียงหนึ่งคู่เท่านั้น และมุมภายในที่อยู่บนด้านที่ขนานกันเมื่อรวมกันแล้วจะเท่ากับ 180 องศา ด้านที่เหลือไม่จำเป็นต้องขนานกันหรือมีความยาวเท่ากัน ทำให้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีรูปร่างที่ไม่สมมาตรเหมือนรูปสี่เหลี่ยมชนิดอื่น รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว มีลักษณะพิเศษคือมีด้านประกบกันสองคู่ที่ยาวเท่ากันคือ ด้านบนสองด้านยาวเท่ากัน และด้านล่างสองด้านก็ยาวเท่ากัน แต่ด้านบนและด้านล่างไม่จำเป็นต้องยาวเท่ากัน เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวจะตั้งฉากกันเสมอ โดยเส้นทแยงมุมที่ยาวกว่าจะแบ่งครึ่งเส้นทแยงมุมที่สั้นกว่า มุมตรงข้ามที่อยู่บนเส้นทแยงมุมเดียวกันจะมีขนาดเท่ากัน ทำให้รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีลักษณะคล้ายว่าวที่เราใช้เล่น